ช่วง ข้อคิดชีวิตจากพระคำของพระเจ้าในเช้าวันนี้นะครับ พระธรรมโยชูวาบทที่ 8 นะครับ กลยุทธ์ดีมีชัยแน่นอนนะครับ เป็นหัวข้อที่เราจะ นำมา ศึกษาแล้วก็ทำความเข้าใจนะครับ ข้อคิด จากพระธรรมของพระเจ้านะครับ เราจะมาดูว่ามีข้อคิดอะไร แล้วก็เราจะประยุกต์ใช้ในชีวิตของเราได้อย่างไรนะครับ เรามาดูด้วยกันครับ อ่านแล้วคิดชีวิตเปลี่ยนอ่านแล้วทำตามชีวิตไม่ย่ามอยู่กับที่ครับพี่น้องครับ อ่านทุกวันใคร่ครวญทุกวันชีวิตดีขึ้นในทุกๆทาง อ่านวันละบทไม่นานก็จบเล่มนะครับ นี่คือ สิ่งที่ เราทำด้วยกันนะครับ เราจะอ่านด้วยกันเลยนะครับข้อ ตั้งแต่ข้อที่1เป็นต้นไปนะครับ พระยาเวห์ตรัสกับโยชูวาว่าอย่ากลัวหรือตกใจเลยจงนำทหารทั้งหมดไปกับเจ้า ลุกขึ้นไปยังเมืองไอเถิดนี่แน่เราได้มอบกษัตริย์แห่งไอ เอาไว้ในมือเจ้าแล้วพร้อมทั้งประชาชนของเขาเมืองของเขาและแผ่นดินของเขาด้วย เจ้าจงทำต่อเมืองไอและกษัตริย์ของเมืองนั้น เช่นเดียวกับที่เจ้าทำต่อเมืองเยริโคและกษัตริย์ของเมืองนั้น แต่ข้าวของและสัตว์เลี้ยงที่ริบมา นั้นตกเป็นของเจ้าได้จงตั้งกองซุ่ม ไว้ที่ข้างหลังเมือง โยชูวาจึงลุกขึ้นพร้อมกับทหารไปยังเมืองไอและโยชูวาได้คัดนักรบกล้าหาญ 30,000 คน ให้ยกไปในเวลากลางคืน และท่านบัญชาเขาว่านี่แน่ท่านจงซุ่มอยู่ข้างหลังเมือง อย่าให้ห่างไกลจากเมืองนักและให้เตรียมตัวไว้พร้อมทุกคน ส่วนข้าพเจ้าและประชาชนทั้งหมดที่อยู่กับข้าพเจ้าจะเข้าไปถึงเมือง จะเข้าไปถึงตัวเมือง และเมื่อพวกเขา ออกมาต่อสู้เราอย่างคราวก่อน เราก็จะถอยหนีไปต่อหน้าเขา เขาจะตามเราออกมาจนกระทั่งเราจะลวงเขา ให้ออกห่างจากตัวเมืองเพราะเขาจะพูดว่า พวกเขากำลังหนีจากเราอย่างคราวก่อน และเราก็จะหนีไปต่อหน้าเขาแล้วพวกท่านจงลุกจากที่ซุ่มเข้ายึดเมืองนั้นไว้เพราะพระยาเวห์พระเจ้าของพวกท่านจะ ทรงมอบเมืองนั้นไว้ในมือท่านและเมื่อพวกท่านเข้ายึดเมืองได้แล้ว ท่านจงจุดไฟเผาเมืองเสีย จงทำตามที่พระยาเวห์ตรัสสั่ง ดูสิข้าพเจ้าได้บัญชาท่านไว้แล้ว แล้วโยชูวาก็ให้พวกเขาไป เขาก็ออกไปยังที่ซุ่มอยู่ระหว่างเบธเอลกับเมืองไอทางทิศตะวันตกของเมืองไอ แต่คืนวันนั้นโยชูวานอนค้างอยู่กับประชาชน โยชูวาลุกขึ้นแต่เช้าตรู่ออกตรวจพลแล้วขึ้นไปพร้อมกับพวกผู้ใหญ่ของอิสราเอลนำหน้าประชาชนไปเมืองไอ ทหารทุกคนที่อยู่กับท่านก็ขึ้นไปแล้วรุกใกล้เมือง รุกใกล้ตัวเมืองเข้าไป และตั้งค่ายอยู่ด้านเหนือของเมืองไอ มีหุบเขาคั่นระหว่างพวกเขากับเมืองไอ และท่านจัดคนประมาณ 5,000 คน ให้เขาแอบซุ่มอยู่ระหว่างเมืองเบธเอลกับเมืองไอทางทิศตะวันตกของตัวเมือง ดังนั้นเขาทั้งหลายก็วางกำลังรบ ให้กองหลวง อยู่ด้านเหนือของเมืองและกองระวังหลังอยู่ด้านตะวันตกของเมืองในคืนวันนั้นโยชูวาไปอยู่กลางหุบเขาต่อมาเมื่อกษัตริย์แห่งไอทรงเห็นดังนั้นพระองค์และประชาชนทั้งหมดของพระองค์ก็รีบลุกขึ้นแต่เช้าตรู่ออกไปสู้รบกับอิสราเอลณที่ปะทะกันตรงหน้าที่ราบ แต่พระองค์ไม่ทราบว่ามีกองซุ่มคอยต่อสู้พระองค์อยู่ข้างหลังเมือง โยชูวาและอิสราเอลทั้งหมด ทำทีเหมือนถูกตีพ่ายไปต่อหน้าพวกเขาแล้วหนีไปทางถิ่นทุรกันดารทุกคนในเมืองก็ถูกเรียกให้ตามออกไปเมื่อพวกเขาไล่ตามโยชูวาไปนั้นเขาก็ ถูกลวงให้ออกห่างจากเมือง ไม่มีชายสักคนหนึ่งเหลืออยู่ในเมืองไอหรือเมืองเบธเอลที่ไม่ได้ออกไป ไล่ตามอิสราเอล พวกเขาปล่อยให้เมืองเปิดอยู่และไล่ตามอิสราเอลไปแล้วพระยาเวห์ตรัสสั่งโยชูวาว่าจงยื่นหอก ซึ่งอยู่ในมือของเจ้าออก ตรงไปยังเมืองไอ เพราะเราจะ มอบเมืองนั้นไว้ในมือของเจ้า แล้วโยชูวาก็ ยื่นหอกขึ้นขอไปยื่นหอกซึ่งอยู่ในมือออกไปยังเมืองนั้น ทหารที่ซุ่มอยู่ก็ลุกออกจากที่ซ่อนอย่างรวดเร็ว พอ โยชูวายื่นมือของท่านออกทหารก็วิ่งตรงเข้าไปในเมืองและยึดเมืองไว้แล้วเขาก็รีบจุดไฟเผาเมือง เมื่อชาวเมืองไอเหลียวหลังมาดูนี่แน่ควัน ไฟที่ไหม้เมืองได้พุ่งขึ้นไปยังท้องฟ้าเขาก็หมดแรงที่จะหนีไปทางไหนได้เพราะว่าคนที่หนีไปทางถิ่นทุรกันดารก็หันกลับมาต่อสู้กับผู้ที่ไล่ตาม เมื่อโยชูวากับคนอิสราเอลทั้งหมดเห็นว่ากองซุ่มยึดเมืองได้แล้ว และควันไฟที่ไหม้เมืองได้พุ่งขึ้นพวกเขาก็หันกลับมาโจมตีชาวเมืองไอ คนอื่นๆก็ออกมา จากเมืองสู้รบกับพวกเขาทำให้พวกเขาอยู่ระหว่างกลางอิสราเอลผู้อยู่ ข้างนี้บ้างข้างโน้นบ้างและคนอิสราเอลก็โจมตีเขาจนไม่มีสักคนหนึ่งรอดชีวิตหรือหนีไปได้แต่กษัตริย์แห่งไอถูกจับเป็น และถูกคุมตัวมาหาโยชูวาเมื่ออิสราเอลเสร็จสิ้นการฆ่าฟันชาวเมืองไอในทุ่งในถิ่นทุรกันดารที่พวกเขาไล่ตามไปนั้นและคนเหล่านั้นล้มลงหมดด้วยคมดาบจนคนสุดท้ายอิสราเอลทั้งหมดก็กลับเข้าเมืองไอโจมตีคนในเมืองด้วยคมดาบคนที่ล้มตายทั้งหมดในวันนั้นทั้งชายและหญิง 12,000 คน มีชาวเมืองไอทั้งหมด คือ ชาวเมืองไอทั้งหมด เพราะโยชูวาไม่ได้หดมือที่ถือหอกยื่น อยู่นั้น จนกว่าจะได้ผลาญชาวเมืองไอพินาศสิ้นแต่อิสราเอลได้ริบเอาฝูงสัตว์เลี้ยงและข้าวของของเมืองนั้นเป็นของตนตามพระวจนะของพระยาเวห์ซึ่ง ทรงบัญชาไว้แก่โยชูวา ดังนี้แหละโยชูวาจึงเผาเมืองไอเสียทำให้เป็นกองซากปรักหักพังอยู่เป็นนิจเป็นที่ร้างเปล่ามาจนถึงทุกวันนี้และท่านแขวนกษัตริย์แห่งไอไว้ที่ต้นไม้จนถึงเวลาเย็นเมื่อดวงอาทิตย์ตกโยชูวาจึงบัญชา และเขาก็ปลดพระศพ ลงจากต้นไม้นำไปทิ้งไว้ที่ทางเข้าประตูเมืองแล้วเอาหินถมทับไว้เป็นกองใหญ่ซึ่งยังอยู่จนทุกวันนี้ ข้อที่31เป็นต้นไปถึง35นะครับเป็น เรื่องการรื้อฟื้นพันธสัญญานะที่โยชูวาได้ทำนะครับแล้วโยชูวาได้สร้างแท่นบูชาที่ภูเขา ขออภัยภูเขาเอบาลถวายแด่พระยาเวห์พระเจ้าของอิสราเอลดังที่โมเสสผู้รับใช้ของพระยาเวห์บัญชาประชาชนอิสราเอลตามที่จารึกไว้ในหนังสือธรรมบัญญัติของโมเสสว่าแท่นบูชาทำด้วยหินล้วนซึ่งไม่มีใครใช้เครื่องมือเหล็กตกแต่งเลย แล้วพวกเขาก็ถวายเครื่องบูชาเผาทั้งตัวแด่พระยาเวห์บนแท่นนั้นและถวายสันติบูชาณที่นั้นท่านเขียนธรรมบัญญัติของโมเสสบนหิน ต่อหน้าประชาชนอิสราเอลซึ่งเป็นสิ่งที่โมเสสได้เขียนไว้ อิสราเอลทั้งหมดทั้งคนต่างด้าวและคนที่เกิดในอิสราเอลพร้อมทั้งผู้ใหญ่ เจ้าหน้าที่และผู้พิพากษา ยืนอยู่ทั้งสองข้างของหีบ ต่อหน้าคนเลวีที่เป็นปุโรหิตผู้หามหีบพันธสัญญาของพระยาเวห์ ครึ่งหนึ่งยืนอยู่ข้างหน้าภูเขาเกริซิม อีกครึ่งหนึ่ง ข้างหน้าภูเขาเอบาล ดังที่โมเสสผู้รับใช้ของพระยาเวห์ได้บัญชาไว้ในครั้งแรก ให้พวกเขาอวยพรแก่คนอิสราเอลหลังจากนั้นท่านจึงอ่านถ้อยคำในธรรมบัญญัติเป็นถ้อยคำอวยพรและก็คำแช่งสาปตามที่จารึกไว้ ในหนังสือธรรมบัญญัติทุกประการ ไม่มีคำซึ่งโมเสสได้บัญชาไว้สักคำเดียวที่โยชูวาไม่ได้อ่านต่อหน้าชุมนุมชนคนอิสราเอลทั้งหมด รวมทั้งผู้หญิงกับเด็กและคนต่างด้าวที่อยู่ในหมู่พวกเขา นะครับก็อ่านไปทั้งหมดเลยนะ35 ข้อนะครับในพระธรรมของพระเจ้าทำให้เราเห็นถึง ยุทธวิธีที่พระเจ้าให้กับโยชูวานะครับ พระเจ้าทรง ให้เราได้เห็นบทเรียนนะครับหลังจากที่อิสราเอลชำระบาปของอาคารนะครับโยชูวาก็เตรียมตัวเข้าโจมตีเมืองไออีกครั้งครั้งนี้ มีจุดประสงค์ก็คือเพื่อที่จะให้ได้ชัยชนะนะครับโยชูวาได้บทเรียน ที่เราเองก็สามารถที่จะนำไปใช้ในชีวิตของเราได้ด้วยเช่นเดียวกันนะครับนั่นก็คือ สารภาพบาปของคุณเมื่อพระเจ้าทรงสำแดงบาปนั้นให้เห็นอย่างชัดเจนนะครับพี่น้องครับเราจะเห็นบาปของเราได้จากที่ไหน ก็จากการอ่านพระธรรมของพระเจ้านะบทบัญญัติของพระองค์หนังสือ พระคริสตธรรมคัมภีร์66 เล่มที่อยู่ใน พระธรรมไบเบิลเนี่ย เมื่อเราอ่านเราก็จะเห็นสิ่งที่พระเจ้าตรัสว่าอย่าทำพระเจ้าให้เราทำนะสิ่งที่พระเจ้าให้ทำเราไม่ได้ทำมันคือสิ่งที่ไม่ได้อยู่ในพระประสงค์ของพระเจ้า สิ่งที่พระเจ้าไม่ให้เราทำแต่เรากลับไปทำพระเจ้าก็เปิดเผยกับเราผ่านทางพระวจนะคำของพระองค์ ถ้าเราไม่อ่านเราจะไม่รู้เลยว่าอะไรคือความบาปที่เราจะต้องระมัดระวัง อะไรคือสิ่งที่ มันเป็นบาปอยู่ในตัวเราแต่เราไม่รู้ ฉะนั้นเมื่อพระเจ้าเปิดเผยให้เราเห็นถึงความบาปที่ เราได้ทำลงไปโดยไม่รู้ตัวเราจะต้อง สารภาพบาป สารภาพบาปพี่น้องครับนี่คือสิ่งที่พระเจ้าให้เราได้เห็นบทเรียนใน พระธรรมโยชูวาบทนี้นะครับสองนั่นคือเมื่อคุณล้มเหลวจงหันกลับมาหาพระเจ้า จัดการกับปัญหาและก้าวต่อไป เมื่อเราล้มเหลว เราอย่าล้มเลิกนะครับถ้าเราไม่ล้มเลิกเราก็ไม่ล้มเหลว เราจะต้องจัดการกับปัญหาที่เราเผชิญอยู่ ที่เป็นต้นตอของความล้มเหลวแล้วก็แก้ไขปัญหาแล้วก็ก้าวต่อไปพระเจ้าต้องการที่จะให้วงจรแห่งความบาป นั้นถูกทำลายก็คือการกลับใจ การให้อภัยเสริมกำลัง ให้กับเราเสริมให้เรามีกำลังที่เข้มแข็งขึ้น ไม่ใช่ทำให้เราอ่อนแอลง บทเรียนจากความล้มเหลวของ บทเรียนจากความล้มเหลวนี้จะทำให้เรารับมือได้ดี หากสถานการณ์นั้นเกิดขึ้นอีก ถ้ามันเกิดขึ้นอีกเราก็จะสามารถที่จะผ่านได้ พระเจ้าทรงปรารถนาที่จะให้เราได้รับการชำระ พระองค์ประสงค์ที่จะ ยกโทษและให้อภัยกับเราเมื่อเราสารภาพกับพระองค์ และพระองค์ประสงค์ที่จะประทานกำลังให้กับเรา กำลังจากพระองค์เป็นกำลังที่ไม่มีข้อจำกัด ดังนั้นถ้าเราพ่ายแพ้ก็ เป็นเพราะเราเองเป็น ผู้ยอมแพ้ เราจะรู้ว่าเราเป็นคนประเภทไหนจากสิ่งที่เราพยายามทำเป็นครั้งที่สอง และครั้งที่สาม พี่น้องครับ นี่คือสิ่งที่พระเจ้าให้เราเห็นถ้าเกิดว่าเรารู้อยู่ว่ามันเป็นความผิดความบาปที่เราจะต้องสารภาพบาปแล้วก็กลับใจแต่เรายังทำอยู่เราก็เป็นคนที่ไม่เชื่อฟังพระเจ้าแต่ถ้าเกิดว่าเราเป็นคนโอ้พอเจอกับ การเปิดเผยที่พระเจ้าให้เราเห็นถึงความบาปแล้วเราสารภาพแล้วก็กลับใจ ลุกขึ้นใหม่เอาใหม่แล้วก็ไม่ทำซ้ำพี่น้องเราจะเป็นคนที่เชื่อฟังเป็นคนที่ยอมจำนนต่อพระองค์และเราก็จะได้ ประสบความสำเร็จหรือมีชัยชนะนะครับ นะ ในพระธรรมของพระเจ้า ให้เราได้เห็นถึง การยึดครองนะในเมืองที่พระเจ้าให้ยึดครองทั้งหมดเลยนะยึดเอาทรัพย์สินเงินทองของเขาทั้งหมดเลยนะครับ นะเหตุผลก็คือ ในพระธรรมของพระเจ้านะบทบัญญัติของอิสราเอลเกี่ยวกับการจัดการทรัพย์สินที่ยึดได้เนี่ยจากสงครามครอบคลุมสถานการณ์ด้วยกันก็คือหนึ่งไม่ควรยึดทรัพย์สินจากเมือง อย่างเยริโคซึ่งพระเจ้าถือว่าเป็นเมืองต้องห้าม นะครับ เราได้แต่สำหรับเมืองไอเนี่ยพระเจ้าให้เอาทรัพย์สินของพวกเขาได้ นะครับ สองหากเมืองนั้นอยู่นอกเหนือจากการพิพากษาของพระเจ้า การแบ่งสรรปันส่วนทรัพย์สินที่ยึดได้ถือเป็นส่วนหนึ่ง ของการทำสงคราม นี่ก็เป็นเรื่องที่ทำให้เราได้เห็นถึง สิ่งที่พระเจ้าเปิดเผยกับเรานะครับ การยึดเมืองไอเป็นสิ่งที่สำคัญมากสำหรับอิสราเอล นะครับไออยู่ห่างจากเยริโคเพียงแค่18กิโลเมตรนะครับเป็นที่มั่นสำคัญของชาวคานาอันแล้วก็เป็นเมืองหน้าด่านของเบธเอลนะครับถ้าบรรดากษัตริย์ของคานาอันได้ข่าวว่าอิสราเอลพ่ายแพ้เมืองไอพวกเขาก็จะรวมตัวกันโจมตีอิสราเอลพวกเขาไม่รู้ว่าพระเจ้าประทานอำนาจแล้วก็การป้องกันแก่กองทัพโยชูวานะครับอีกครั้ง อย่างที่พระเจ้าให้ ชัยชนะนะครับเราต้องพึ่งพาพระเจ้าด้วยการเชื่อฟัง อย่าง ครบถ้วน เพื่อเราจะได้มั่นใจว่า เราจะชนะตามที่พระองค์ทรง ประทาน คำสัญญาให้กับเรานะครับ พระเจ้าทรงมียุทธวิธีให้กับ โยชูวานะมีกองซุ่มที่คอยซุ่มอยู่ แล้วก็มีกองระวังหลัง มีกองทัพที่เผชิญหน้านะแล้วก็ถอยหนีแล้วก็เมื่อ คนใน กษัตริย์เมืองไอแล้วก็กองทัพของเขาไล่ติดตามชนชาติกองทัพของอิสราเอล คนที่อยู่กองทัพที่กำลังซุ่มอยู่ก็เข้ามาโจมตี นะโดยที่พวกเขาไม่ได้รู้ตัวไม่ทันตั้งตัว แล้วก็ยึดเมืองได้พี่น้องครับนี่คือยุทธวิธีที่พระเจ้าประทานให้กับ โยชูวา พระเจ้าให้โยชูวาได้มียุทธศาสตร์ในการ โจมตีในการต่อสู้ ในพระธรรมของพระเจ้ามียุทธศาสตร์ยุทธวิธีเยอะมากนะครับพี่น้องเมื่อเราอ่านพระธรรมของพระเจ้าไม่เพียงแต่เราอ่านเรื่องราวประวัติศาสตร์ หรือ ท่าทีของบุคคล หรือ ตัวอย่างของบุคคลในเรื่องหนึ่งเรื่องใด แต่เราจะเห็นยุทธวิธีที่พระเจ้า ประทานให้กับเราเนี่ยเยอะมากเลย เมื่อเราอ่านพระธรรมของพระเจ้าเราจะพบยุทธวิธีพี่น้องครับ เรา ละเลยการแสวงหาการค้นหายุทธวิธีที่พระเจ้าประทานให้กับเราหรือเปล่า ในเวลานี้ไม่ว่าเราจะ ทำกิจการงานการค้าการขาย เรา ศึกษาเล่าเรียนเรา ใช้ชีวิตครอบครัวหรือการรับใช้พระเจ้าพี่น้องครับเราขาดมุมมองตรงนี้หรือเปล่าที่เราละเลยการอ่านพระคัมภีร์เพื่อที่จะ หายุทธวิธีของพระเจ้า เอามาประยุกต์ใช้ในการทำงานในการทำมาค้าขายในการประกอบอาชีพในการรับใช้พระเจ้าเราละเลยไปหรือเปล่า เราขอบพระคุณพระเจ้าพี่น้องครับผมอ่านพระธรรมของพระเจ้าผมเห็นยุทธวิธีเยอะมากเลยนะครับที่พระเจ้าให้กับเรา หลายครั้งเรามองข้ามไปหลายครั้งเราไม่ได้เอามาใช้ หลายครั้งเราอ่านพระคัมภีร์เราไม่เห็นด้วยซ้ำไปว่ามันมียุทธวิธีสารพัดยุทธวิธี ที่พระเจ้าให้กับเรา พี่น้องครับทุกครั้งที่อ่านพระธรรมของพระเจ้าเราจะ เช็คดูแล้วก็ค้นหาดูว่ามันมีความบาปไหมที่เราจะต้องสารภาพมันมีมุมมองท่าทีใหม่ๆไหมที่พระเจ้าให้กับเรา นี่คือสิ่งที่เรากำลัง วันนี้ที่เราอ่านเนี่ยเราก็ได้ยุทธวิธีได้เห็นว่าพระธรรมของพระองค์ทรงให้ยุทธวิธีกับเราในการใช้ชีวิตในทุกๆด้าน ยุทธวิธีเหล่านี้แหละที่จะทำให้เราก้าวหน้าไปแล้วก็ไปต่อได้อย่าง ต่อเนื่อง เราจะไม่สะดุด นะครับ พระเจ้าทรง ให้เราได้เห็นว่าการที่เราจะมียุทธวิธีที่มีชัยชนะ เหนือสงครามในทุกรูปแบบนั้นเราจะต้องเป็นคนที่ บริสุทธิ์สะอาดแล้วก็เป็นคนที่ ยอมให้พระองค์ทรงนำ ให้บรรทัดฐานหรือพระคริสตธรรมคัมภีร์เนี่ยเป็นบรรทัดฐานในการ ดำเนินชีวิตในทุกด้านในทุกๆด้าน นี่คือสิ่งที่พระเจ้าให้กับเรา นะพระองค์ทรงให้ยุทธวิธีในการสู้รบเหมือนอย่างโยชูวาในเช้านี้ที่เราอ่านนะพระองค์ทรงให้ยุทธวิธีในการ วางแผนในการโจมตีในการทำสงคราม มีการ มีลูกล่อลูกชน มีวิธีเพื่อที่จะเอาชนะ ขอพระเจ้านำเรานะครับพี่น้องเรากำลังเผชิญกับการโจมตีของสารพัดเรากำลังต่อสู้ตอนนี้เราจะไม่ต่อสู้สงครามเหมือนกับโยชูวาแล้วแต่ว่าเรามีการต่อสู้ในสงครามฝ่ายวิญญาณนี่เยอะมากพี่น้องครับเราพ่ายแพ้ ในสงครามฝ่ายวิญญาณเพราะว่าเรา ไม่ได้ใช้ยุทธวิธีของพระเจ้า เราใช้วิธีการของมนุษย์ เราคิดว่าโอ้ซาตานวิญญาณชั่วหรือคู่ต่อสู้ของเรามันไม่มียุทธวิธี เราเลยไม่ได้สนใจแล้วมันใช้ เงินทองมันใช้ ความมั่งคั่งร่ำรวยหรือมันใช้เรื่องของเพศเรื่องของ ตัวตนเนี่ยเป็นเหยื่อล่อเป็นเครื่องมือมันใช้สิ่งเหล่านั้นเนี่ยเป็นกลยุทธ์ของมันเพื่อที่จะเอาชนะชีวิตของเรา เอาชนะชีวิตฝ่ายวิญญาณเอาชนะการติดตามพระเจ้าของเราเราไม่รู้ตัวพี่น้องครับ เรา ถูกโจมตีแล้วก็พ่ายแพ้ ไม่รู้กี่ครั้งต่อกี่ครั้งเราพ่ายแพ้ในเรื่องของการเงิน เราพ่ายแพ้ในเรื่องของการบริหารจัดการการบริหารงานของเรา เราพ่ายแพ้ในชีวิต คู่ชีวิตสมรส เราพ่ายแพ้ในเรื่องของ การรับใช้เราไม่สามารถทะลุทะลวง โจมตี ผู้คนที่อยู่ในการครอบครองของ วิญญาณชั่วได้ นะครับเพราะเราไม่ได้เอายุทธวิธี ของพระเจ้าพระองค์ทรงให้ยุทธวิธีในการนำคนทุกชาติมาเป็นสาวกของพระองค์ด้วยกระบวนการสร้างสาวก แต่เราไม่ได้สนใจว่าชีวิตของเราจะต้องเป็นสาวกของพระเยซูหรือเปล่า เราไม่ได้สนใจว่าชีวิตของเราจะต้องถูก สร้างผ่านทางขบวนการของการสร้างสาวกเราเพิกเฉยต่อยุทธวิธีของพระเจ้าพี่น้องครับคริสตจักรจึงพ่ายแพ้มา ตลอดนะมาตลอดเราไม่สามารถที่จะเอาชนะได้เลยเพราะเราละเลยยุทธวิธีของพระเจ้า เราทำมาค้าขายเรา ทำธุรกิจการงานทำไมธุรกิจมันเจ๊งมันมีปัญหามันไปต่อไม่ได้อย่างที่ควรจะเป็น เพราะเราขาดการใช้ยุทธวิธีของพระเจ้าเราไม่สัตย์ซื่อในการถวายสิบลดเราไม่สัตย์ซื่อในการบริหารจัดการตามที่พระเจ้าบอก เราเอารัดเอาเปรียบเราคดโกงเราคิดว่าโอ้การ มีตราชั่งที่ ตรงมี คุณภาพที่โอเคที่ดี มันคือ การเสียเปรียบ นั่นก็ทำให้เรา หลงไปจาก ทางที่ถูกต้องหรือยุทธวิธีของพระเจ้าแล้วนะครับพี่น้องครับมาถึงข้อคิดคำถามจากพระคำของพระเจ้า ได้เรียนรู้อะไรจากบทนี้ เห็นแบบอย่าง ชีวิตโยชูวาในเรื่องอะไร พี่น้องเราได้ บทเรียนอะไรบ้างในพระธรรมบทนี้นะ ผมเองทุกครั้งที่อ่านแล้วก็ จะตั้งชื่อนั่นคือแต่ทุกครั้งที่ตั้งชื่อก็คือ บทเรียนที่ได้จากแต่ละบท วันนี้ก็คือยุทธวิธีถ้าเรามียุทธวิธีที่ดีเรามีชัยชนะแน่ ดังนั้น ต้องอ่านพระธรรมของพระเจ้าร้องทูลต่อพระเจ้าขอพระองค์ทรงให้ยุทธวิธี และยุทธวิธีที่ต้องการมากนั่นก็คือยุทธวิธีในการ ประกาศแล้วก็สร้างสาวกเราจะทำยังไงให้ มีชัยชนะ นะเราเชื่อฟังยุทธวิธีของพระองค์หรือเปล่า มีคนบอกเยอะว่าการที่เราจะ มีการเกิดผลในการ ประกาศในการนำ คนรอบข้างเนี่ยก็คือการอธิษฐาน พี่น้องเราอธิษฐานจริงไหมผมเองผมก็ต้องถามตัวเองแล้วก็ตอบ ตัวเองอยู่เสมอว่า แล้วผมอธิษฐานยังไงนะอธิษฐานแล้วลงมือทำไหมอธิษฐานแล้วอยู่เฉยๆหรือเปล่าอธิษฐานแล้วทำอะไรต่อต้องเอาจริงเอาจังนะครับ คุณจะ เป็นนัก วางกลยุทธ์ได้อย่างไรนะ เราจะเป็นนักวางกลยุทธ์วางแผนได้อย่างไร พี่น้องครับ เราไม่สามารถที่จะเป็นนักวางกลยุทธ์ได้ถ้าเราไม่อ่านพระคริสตธรรมคัมภีร์ เราไม่ได้อ่านและใคร่ครวญเราไม่ได้ตรวจสอบอย่างลึกซึ้งแล้วเราก็ การอ่านพระคัมภีร์ไม่ได้เป็นวิถีชีวิตของเราเนี่ยเราจะไม่รู้ยุทธวิธีของพระเจ้าเลยเราจะไม่สามารถที่จะเป็นนักวางกลยุทธ์ที่ดีได้ ดังนั้นเราต้องอ่านพระธรรมของพระเจ้าแล้วก็พึ่งพระวิญญาณบริสุทธิ์เพราะว่าพระวิญญาณบริสุทธิ์โดนใจการบันทึกถ้อยคำของพระเจ้ามาเป็นพระคริสตธรรมคัมภีร์ให้กับพวกเรา ถ้าเราอ่านโดยที่ไม่ได้สนใจอะไรไม่ได้ให้พระวิญญาณบริสุทธิ์นำเราก็จะไม่เข้าใจเราก็จะไม่เห็นยุทธวิธีที่พระเจ้าทรงเปิดเผยให้กับเราฉะนั้นเราจะเป็นนักยุทธวิธี นักวางแผนยุทธศาสตร์หรือนักวางกลยุทธ์ที่ดีได้เราต้องอ่านพระธรรมของพระองค์แล้วก็พึ่งพระวิญญาณบริสุทธิ์ในการที่จะวางกลยุทธ์ แล้วก็ลงมือทำอย่างจริงๆแล้วก็พึ่งพระองค์อย่างจริงๆจะหนุนใจคนรอบข้าง ให้ วางแผนวางกลยุทธ์ก่อนที่จะทำสิ่งใดได้อย่างไรพี่น้องครับคนจำนวนมากต้องการที่จะสำเร็จต้องการที่จะบรรลุเป้าหมายต้องการสารพัดสิ่งแต่ เขาลืมไปว่า เขาไม่ได้วางแผนเลยไม่ได้วางกลยุทธ์เลย นะครับไม่ได้ วาง มุมมองความคิดเนี่ยคือไม่ครบด้าน ทำให้เจอปัญหาเรา ค้าขายขายได้โอ้แต่ไม่มีเงินเก็บเจอปัญหา หนี้สินนะเอามีเงินมีทองแต่ว่าสุขภาพล้มเหลว สุขภาพย่ำแย่พี่น้องครับมันมีหลายด้านนะที่ทุกคนต้องการที่จะ บรรลุเป้าหมายแต่ว่า ไม่ได้เป็นไปอย่างนั้น แล้วเราจะหนุนใจให้คนเหล่านั้นเนี่ยได้เห็นถึงกลยุทธ์ว่ามันเป็นสิ่งที่สำคัญการวางแผนการบริหารจัดการเนี่ยเป็นสิ่งที่จำเป็นเนี่ยเราจะ หนุนใจพวกเขาได้อย่างไร ชีวิตของเราต้องเป็นแบบอย่างก็คือชีวิตของเราที่วางแผนวางกลยุทธ์ แล้วก็ดำเนินการต่างๆตามกลยุทธ์ที่พระเจ้าประทานให้ แล้วผลการดำเนินชีวิตของเราก็จะทำให้คนรอบข้างได้เห็นว่าอ๋อคนที่มีการวางกลยุทธ์ ชีวิตของเขาเป็นแบบนี้ชีวิตของเขาบรรลุเป้าหมายอย่างนี้มีสันติสุขอย่างนี้มีชีวิตที่สมดุลรอบด้านอย่างนี้แล้วเขาก็จะเปิดใจมาฟังเรื่องราวของพระเยซูซึ่งพระองค์มี กลยุทธ์ในการใช้ชีวิตในการดำเนินชีวิต รอบด้าน นะร่วมกับพวกเรา ให้เราใช้เวลาในอธิษฐานต่อพระเจ้าร่วมกันนะครับอะไรคือข้อคิดอะไรคือสิ่งที่เราจะเชื่อฟังด้วยการทำตาม ข้าแต่พระบิดาเจ้าข้าเราขอบพระคุณพระองค์สำหรับ พระวจนะคำที่ พระองค์เปิดเผยให้กับเรา แบบอย่างชีวิตของโยชูวา เราขอบพระคุณพระองค์สำหรับยุทธวิธี ขอพระเจ้านำเราพระองค์เจ้าข้าที่เราจะถ่อมตัวลงแล้วก็เข้าเฝ้าพระองค์อธิษฐานต่อพระองค์ที่พระองค์จะประทาน ยุทธวิธี ให้กับเราพระองค์เจ้าข้า เราอธิษฐานทูลต่อพระองค์ในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้าเอเมน ขอพระวิญญาณบริสุทธิ์ที่จะเติมเต็มให้กับพวกเราทุกคนนะครับขอพระเจ้าอวยพรครับ
ชีวิตนี้สะท้อนรักของพระองค์ให้คนมากมายได้เห็นให้ข้าเป็นพระพรเพื่อคนทุกคนมาถึงความจริง ให้ความรักนี้ที่มีเป็นแสงนำทางให้เรานับจากวันนี้ ให้ชีวิตที่มีเป็นแสงสะท้อนไป ให้คนรู้ว่าใครที่นำข้าไป